พี่บอลพี่
กลางลำตัวเลยนะครับ ตัดขาตัดกลางลำตัว เอามัน เอามันกุ้งออกมาด้วยนะ เอาไปผัดซอส
ลง
ใครแพ้กุ้งบ้าง
นี่
ดมตายเลยนะ
โอ้
ตัดอย่าให้ อย่าให้ตัวกุ้งมันเละอ่ะ
พูดดูมัน
ของเข้าเมื่อวานกุ้งเนื้อยังเละอยู่เลย อ่ะ ตรงนี้คือถุงขี้มัน ไม่ต้องไปเอา โอเคป่ะ
คือเขาทำ
ก็ เอาเนื้อออกมา อย่างนี้ เปลือกเก็บไว้ ไปทำ เวลาทำล็อบสเตอร์ก็ทำอย่างนี้แหละ นะครับ จิ้มเข้าไปตรงกลางเนี่ย ตรงปากมันแล้วก็ตัด แล้วก็แหวกเอามันออกมาก่อน ที่ไม่ให้ต้มนานเพราะว่า เดี๋ยวมันหดเกิน แล้วเปลือกมันกัดไม่เป็นทรง
แต่
เนื้อไม่สุกก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไงเราเอาเอาไปผัดกับซอสต่อ
มันที่แม่ไม่คือแบบสองนาที สองตอนนี้เพิ่งออกมาสองสองสามนาที พอแล้วมันรู้ไม่เหม็น
โอ้ยกัด
แต่ก็เดือดแต่สองนาที
ถ้าคุณอยากประยุกต์ ถ้าคุณอยากประยุกต์เป็นเมนูอาหารไทย เทคนิคนี้เอาไปทำอะไรได้เลย ฮะ ทำอะไรนะ ผัดไทย กุ้งเผา รู้ไหมถ้าผมทำผมจะทำเป็นอะไร ผมจะตี เบชาเมล คือ อยากให้ลอง อยากให้มองภาพ ว่า คุณสามารถประยุกต์แค่ไอเทคนิคเนี้ยไปเป็นเมนูอื่นๆก็ได้ ถ้าเกิดคุณเข้าใจใน เบสของอาหารมัน
แรกๆที่มันมาบอกเนี่ยใจดีจริง
เดี๋ยวเปลือกกุ้งนะครับ เมื่อเอาเนื้อกุ้งออกเสร็จแล้ว เอาเข้าเตาอบหรือขึ้นสลาเมนเดอร์ก็ได้ให้เปลือกกุ้งมันแห้ง เห็นไหม